กองทัพไทยอนุญาตให้ใช้อาวุธหนักหลังมีทหารไทยบาดเจ็บ1นายพบกองทัพกัมพูชาใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ สืบเนื่องจากเมื่อวันนี้ค่ะวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 เวลา 7:35 น.หน่วยเฉพาะกิจที่ดูแลพื้นที่ปราสาทตาเมืองธมได้รายงานว่าได้ยินเสียงอากาศยานไร้คนขับหรือว่า UAV ของฝ่ายกัมพูชาบินวนอยู่บริเวณหน้าปราสาทตาเมืองธมแม้ไม่สามารถตรวจพบตัวอากาศยานได้ด้วยสายตาค่ะแต่สามารถได้ยินเสียงอย่างชัดเจนต่อมาค่ะฝ่ายกัมพูชาได้นำอาวุธเข้าสู่ที่ตั้งบริเวณด้านหน้าแนวลวดหนามและพบกำลังพลกัมพูชาจำนวน 6 นายค่ะพร้อมอาวุธครบมือรวมทั้ง RPG เดินเข้ามาใกล้แนวลวดหนามบริเวณด้านหน้าฐานปฏิบัติการของไทยซึ่งฝ่ายไทยค่ะได้ใช้การตะโกนเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและยกระดับสถานการณ์โดยฝ่ายไทยได้เฝ้าระวังตลอดแนวชายแดนเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ค่ะอย่างไรก็ตามเมื่อเวลา 8:20 น.ค่ะฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงเข้ามาในบริเวณตรงข้ามฐานปฏิบัติการทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมืองธมในระยะประมาณ 200 เมตรค่ะซึ่งมีรายงาน